หาเนี่ยก็คือนายกคุณทักษิณชินวัตรใช่ไหมคะคุณทักษิณเนี่ยก็มีการไปพบเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศแล้วคุณทักษิณก็บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยจะใช้การทูตแบบใหม่ งั้นก็มีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะการทูตแบบถ้ามันมีการทูตแบบใหม่ก็แปลว่ามันต้องมีการทูตแบบเก่าถูกไหมคะไม่งั้นเราคงไม่สามารถพูดถึงอะไรใหม่ได้ งั้นไปนั่งค้นดูว่าเอ๊ะแล้วการทูตแบบเก่าเอาในเอเชียเลยนะคะซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าไปนั่งดูแล้วเขาบอกว่าการทูตแบบสมัยเก่าเนี่ยโดยเฉพาะยุคสมัยใหม่ตอนต้นเนี่ยนะคะที่รัฐสมัยใหม่เนี่ยในประเทศเอเชียเนี่ยเขาประเทศในเอเชียทั้งหลายเนี่ยเขาก็บอกว่าโดยทั่วไปเวลาที่เราพูดถึงการทูตเนี่ยเรามักจะพูดถึง prestige หมายถึงภาษาไทยมันว่าอะไรเนี่ย prestige เนี่ย สถานะที่สูงส่งนะคะ มันเป็นอะไรที่มันมีสถานะสูงส่งมากเลยการทูตในเอเชียโดยทั่วไปแล้วก็นักการทูตเนี่ยมักจะได้มาโดยที่ถ้าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เราเรียกว่า elitist คือกลุ่มผู้นำถ้าไม่ใช่สมัยก่อนเนี่ยในระบบกษัตริย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติพี่น้องของกษัตริย์เนี่ยค่ะปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะยกตัวอย่างเช่นในกรณีของประเทศบรูไน ประเทศบรูไนเนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศของบรูไนแทบทุกคนแทบจะไม่มีข้อยกเว้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติพี่น้องของสุลต่านบูเกีย ตัวท่านเองก็เคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอันนี้คือลักษณะการทูตแบบเก่าในเอเชีย ถามว่าปัจจุบันเป็นแบบนี้ไหมก็เดี๋ยวลองดูนะคะงั้นอันนั้นคือภาพในเอเชียในประเทศไทยก็ไม่ค่อยได้ต่างเท่าไหร่ กับที่เราเห็นในเอเชียโดยทั่วไปนะคะ คุณสุรพงศ์บอกว่าการทูตแบบเก่าเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยทำมันมองเห็นได้3แบบด้วยกันใน3ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือว่ามันมักจะเป็นการทูตที่ผูกขาดโดยชนชั้นนำกลุ่มชนชั้นนำมันจะเป็นที่เราเรียกว่า elitist diplomacy มากๆนะคะแล้วก็ โดยทั่วไปเนี่ยการทูตแบบเก่าก็จะไม่ต้องถูกตรวจสอบไม่มีใครตรวจสอบเพราะว่ามันเป็นการดำเนินการโดยคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้นอยู่ในวงแคบตรวจสอบไม่ได้ปัจจุบันถ้าท่านฟังวิทยุน่าสนใจนะคะเคยไม่ทราบตอนเช้าๆใครฟังวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยไหมคะ ฉันเป็นคนติดข่าวค่ะยังต้องฟังข่าวทุกวันพักหนึ่งแล้วค่ะหลายเดือนแล้วประมาณร่วมปีละที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีสปอตของเขาประมาณ1 นาทีครึ่ง แล้วก็ภายใต้หัวข้อการทูตเพื่อประชาชน แปลว่าอะไรแปลว่ากระทรวงการต่างประเทศไทยพยายามที่จะทำให้การทูตไทยเป็นการทูตสมัยใหม่ที่เปิดเผยถึงประชาชนงั้นการทูตสมัยเก่าก็ผูกขาดอยู่ในมือชนชั้นปกครองแล้วก็ดำเนินการโดยคนกลุ่มแคบวงเล็กๆเท่านั้นนะคะ คุณลักษณะแบบที่2ก็คือโดยทั่วไปเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนนะคะประชาชนก็ไม่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมถึงแม้ปัจจุบันมันจะมีสปอตว่าเป็นการทูตเพื่อประชาชนแต่เราก็อาจจะตั้งคำถามได้ว่าแล้วประชาชนแบบเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายต่างประเทศมากน้อยแค่ไหน เรารู้ไหมว่าในการประชุมอาเซียนซัมมิตที่จะเกิดขึ้นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 1 มีนาเนี่ยเขาจะเจรจาหรือรับรองเอกสารอะไรกันบ้างมันมีเอกสารประมาณ 38-41 ชิ้นที่จะได้รับการรับรองท่านเคยเห็นสักชิ้นไหมคะลองตั้งคำถามดูนะคะ คุณลักษณะที่3ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของการเมืองแล้วก็การค้าระหว่างประเทศเป็นสำคัญงั้นนโยบายต่างประเทศของพรรคประชาธิปัตย์เดิมก่อนที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นการทูตแบบนี้ค่ะคือเน้นเรื่องของการค้าระหว่างประเทศเรื่องของการเมืองผลประโยชน์ของชาติโดยที่ไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของจริยธรรมระหว่างประเทศอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจ การทูตแบบใหม่หน้าตามันควรจะเป็นยังไง ท่านทูตสุรพงษ์ท่านก็บอกว่าการทูตแบบใหม่มันก็ควรจะต้องตรงข้ามกับการทูตแบบเก่าใช่ไหมคะมันจะต้องเป็นเรื่องของความโปร่งใสไม่ปกปิดไม่ลับๆล่อๆอันนี้เราก็ตั้งคำถามได้เมื่อกี้ที่พูดไปตั้งคำถามได้ว่าปัจจุบันเนี่ยการทูตไทยเป็นการทูตแบบใหม่หรือยัง เรารู้อะไรบ้างในฐานะประชาชน ประการที่2ก็คือให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน นั้นก็ต้องตั้งคำถามอีกอะค่ะว่าเราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมไหมงั้นในฐานะนักวิชาการเนี่ยมีโอกาสมีส่วนร่วมบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ แล้วก็บ่อยครั้งมากขึ้นระยะหลังๆแต่ถามว่าประชาชนทั่วไปมีโอกาสไหมอาจจะไม่มีโอกาส ประการที่3ก็คือ คำนึงว่าผลประโยชน์ของชาติเนี่ยไม่ได้มีเพียงเรื่องเศรษฐกิจการค้าแต่มันมีมิติเรื่องอื่นๆอยู่ด้วยงั้นถ้าการทูตของไทยยังเป็นการทูตที่เน้นเพียงเรื่องของเศรษฐกิจการค้าแล้วก็เน้นเล่นการเมืองอยู่เนี่ยก็แปลว่าเราก็ยังไม่ได้เป็นการทูตแบบสมัยใหม่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือว่าเราต้องยอมรับในระบบการพึ่งพาระหว่างประเทศตอนนี้เนี่ยแต่ละประเทศมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเราอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้ในโลกที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องรู้จักสิทธิและหน้าที่ รัฐเนี่ยมีทั้งสิทธิ์แล้วก็มีทั้งหน้าที่ไม่ใช่เฉพาะต่อประชาชนตัวเองแต่มีต่อประเทศที่ประเทศต่างๆในโลกด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นพันธกรณีของรัฐแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไม่ประพฤติที่เขาใช้คำว่าไม่ประพฤตินอกจารีตประเพณีแล้วก็กฎหมาย กฎเกณฑ์ของสังคมโลกนี่เราก็ต้องตั้งคำถามด้วยว่าเอ๊ะอย่างในเรื่องของไทยกัมพูชากรณีเขาพระวิหารเนี่ยค่ะ เราอาจจะตั้งคำถามได้ว่าแล้วประเทศไทยการทูตไทยเนี่ยเคารพใน กฎหมายอย่างเช่นเคารพในคำพิพากษาของศาลโลกไหมอันนี้ก็ตั้งคำถามได้แล้วมาถึงตอนนี้คือเรื่องของศาลโลกนะคะ ศาลโลกเนี่ยเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2551 เมื่อปีที่แล้วเมื่อไม่ถึงประมาณไม่ถึง 3 เดือนด้วยซ้ำไป 2 เดือนกว่านะคะที่แกนนำพันธมิตรบอกว่าจะฟ้องศาลโลกถ้าเกิดรัฐบาลไทยตัดน้ำตัดไฟ พวกเขาซึ่งตอนนั้นก็ไปอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิกับสนามบินดอนเมืองนะคะ จริงๆแล้วคนที่พูดเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ว่าศาลโลกเขาทำอะไร งั้นเลยถือโอกาสพูดให้พวกเราฟังซึ่งหลายท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นการย้ำเตือนว่าเวลาที่เราพูดถึงศาลโลกเนี่ยซึ่งเราใช้คำว่า ICJ International Court of Justice เนี่ย ICJ เนี่ยเป็นตัวย่อของศาลโลกที่เรารู้จักโดยทั่วไปคือ World Court แต่ว่าชื่อจริงๆของมันคือ International Court of Justice ที่มันปรากฏอยู่ในกฎบัตรสหประชาชาตินะคะ อย่าไปสับสนมันจะมีองค์กรอีกองค์กรหนึ่งมีตัวย่อว่า ICJ เช่นเดียวกัน คือ International Commission of Jurists ศาลโลกเนี่ย มีศาลตัวศาลเองอยู่ที่เฮกนะคะอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แต่ ICJ ที่ International Commission of Jurists เนี่ยเป็น NGO นะคะแล้วก็อยู่ที่เจนีวางั้นก็อย่าไปสับสนเวลาที่เราเห็น ICJ ตัวศาลโลกเนี่ยตั้งขึ้นเมื่อปี 1945เนี่ยต้องขอโทษที่ใช้เป็นคศ เพราะว่าเป็นคนบวกเลขไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่เริ่มต้นทำงานปี 1946 นะคะแล้วก็มีกรณีร้องเรียนกรณีฟ้องร้องเข้าไปสู่ศาลโลกเป็นกรณีแรกเนี่ยก็เมื่อปี 1947 เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 1947 กรณีแรกที่เข้าไปสู่ศาลโลกเนี่ยคือกรณี ความขัดแย้งข้อพิพาทเหนือ ช่องแคบคอฟูระหว่างใครระหว่างอังกฤษกับอัลบาเนีย แล้วก็ยันกลับไปนั่งดู ข้อพิพาทที่ส่งไปถึงศาลโลกน่าสนใจนะคะนับตั้งแต่ปี 1945 ที่ตั้งขึ้นมาจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย 2008 กี่ปีอาจารย์ ธำรงศักดิ์ลองลบเลขให้พี่หน่อย 60 กว่าปีมีคดีที่เข้าไปสู่ศาลโลกเนี่ยเพียง 143 คดี น่าสนใจนะคะว่าทำไมมันถึงมีคดีน้อยนักถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมมีคดีน้อยนักก็ลองไปอ่านหนังสือของอาจารย์จุมพจน์ ศาสตราจารย์ดร.จุมพจน์สายสุนทรดูนะคะเขาวิเคราะห์เอาไว้ว่าทำไมถึง มีคดีไปสู่ศาลโลกน้อยมากในช่วงระยะเวลากว่า 60 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่มีการก่อตั้งศาลโลก ที่น่าสนใจคือในบรรดา 143 คดีที่เข้าสู่ศาลโลกเนี่ยค่ะ มีเพียง 6 คดีเท่านั้นที่ไปจากเอเชีย ที่บอกน่าสนใจก็คือมีในบรรดา6คดีเนี่ย6+1นะคะเพราะว่า1คดีซึ่งเป็นคดีที่7เนี่ยเป็นคดีระหว่างอินเดียกับโปรตุเกสไม่ใช่เอเชียกับเอเชียแต่มันมีเพียง6คดีเท่านั้นที่มันเป็นคดีระหว่างเอเชียกับเอเชียด้วยกัน3คดีเนี่ยเป็นข้อพิพาทระหว่างอินเดียกับปากีสถานก็ไม่ได้น่าแปลกใจอะไรนะคะสามคดีคือครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นข้อพิพาทระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ส่วนครึ่งหนึ่งอยู่ใน Southeast Asia อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือเป็นคดีแรกเลยที่เข้าสู่ศาลโลกก็คือคดีระหว่างประเทศ